สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับจอมปลวกนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เริ่มจะมืดเริ่มจะค่ำกันแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะ เราส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้มองไปเห็นเลข2นะท่านผู้ชมเนาะ เลข2กับเลข9นะท่านผู้ชมที่อยู่ติดกัน เห็นไหมท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ9229นะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมดูดีๆ9229นะท่านผู้ชมเนาะ9กับ6ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชม29 92 26 62นะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะเห็นไหม เลข2นะท่านผู้ชมเนาะกับเลข9เนาะ9229นะท่านผู้ชม2662นะท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตรงนี้นะท่านผู้ชม ตรงนี้มองไปเป็นเลข7นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเลข7นะท่านผู้ชม เห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นเลข7ไหมท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านผู้ชม บริเวณนี้นะท่านผู้ชมนะเห็นเลข7เนาะ แอดมินซูมเข้าไปให้ดูนะท่านผู้ชม เห็นเลข7ไหมท่านผู้ชม ตัวเลขจะเห็นอยู่3ตัวนะท่านผู้ชมจุดนี้เนาะ จะเห็นเป็นเลข7เลข3แล้วก็เลข9นะท่านผู้ชมเนาะ 93 39นะท่านผู้ชม 73 37 79 97นะท่านผู้ชมบริเวณนี้นะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมดูดีๆท่านผู้ชม739ท่านผู้ชมเนาะ73 37 79 97 39 93นะท่านผู้ชมจุดนี้เนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเห็นเหมือนแอดมินเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะใกล้ค่ำเต็มทีแล้วท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่จอมปลวกนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่า เห็นเหมือนแอดมินเห็นหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้นะท่านผู้ชมนะเห็นเลข7ชัดเจนนะท่านผู้ชม เห็นเลข7เลข3เลข9นะท่านผู้ชมเนาะ79 97นะท่านผู้ชม73 37 39 93นะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะในงวด1เดือนกันยายน2563นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขชัดเจนนะท่านผู้ชมเลข7เลข3เลข9นะท่านผู้ชม79 97 73 37 93 39นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดี ขอฝากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงไว้ด้วยอีกสักช่องนะท่านผู้ชม รวมทั้งใครที่ชอบหนุ่มหล่อก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางช่อง นายแบบแซบนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย